เคยไหม รู้ว่าต้องทำอะไร รู้ว่าต้องเริ่มตรงไหน แต่สุดท้ายก็วนกลับมาที่เดิม ไม่มีอะไรจบสักอย่าง ตั้งเป้าไว้ใหญ่โต แต่พอผ่านไปแค่ไม่กี่วัน แรงก็เริ่มตก ไฟก็เริ่มมอด ใจที่เคยฮึกเหิมกลับกลายเป็นเฉยชา จนเริ่มถามตัวเอง หรือว่าเรามันไม่เก่งพอ แต่ความจริงคือมันไม่ใช่เรื่องของความเก่ง มันไม่เกี่ยวกับพรสวรรค์หรือโอกาส มันคือเรื่องของนิสัยล้วนๆ คนบางคนไม่ได้มีอะไรเหนือกว่าเราเลย ไม่ได้ฉลาดกว่า ไม่ได้เก่งกว่า แต่เขาทำในสิ่งที่เราทำไม่ถึงที่สุด เขาอดทนในจังหวะที่เรายอมแพ้ และนั่นแหละคือเหตุผลที่เขาถึงเส้นชัย เราอยู่ในยุคที่คนชอบเริ่ม ชอบความรู้สึกตื่นเต้นตอนเริ่มใหม่ แต่ไม่เคยมีวินัยที่จะทำมันให้จบให้ได้เลย สิ่งที่เริ่มไว้ทิ้งค้างไว้ทุกครั้ง พอเริ่มครั้งใหม่ก็ไม่ได้ต่างจากเดิม มันวนลูปจนกลายเป็นคนที่เริ่มเก่งแต่จบไม่เป็น นิสัยคือซอฟต์แวร์ที่เขียนชีวิตคุณ คุณเขียนแบบไหนคุณก็จะได้ผลแบบนั้น ถ้าวันนี้คุณฝึกตัวเองให้ทำให้จบสิ่งเล็กๆได้ วันหนึ่งคุณจะปิดเกมใหญ่ๆได้เช่นกัน จำคำนี้ไว้ให้ดี ไม่มีใครขาดความสามารถ มีแต่คนที่ขาดนิสัยจะไปให้สุดทาง คุณอาจจะไม่ต้องเก่งที่สุด แต่ถ้าคุณไม่หยุด สุดท้ายคุณจะชนะคนที่เก่งกว่าเสมอ โลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่เริ่มไว แต่ให้รางวัลกับคนที่ไม่ล้มเลิก เพราะฉะนั้น หยุดหลอกตัวเองว่าต้องรอแรงบันดาลใจ หยุดใช้คำว่าพรุ่งนี้เป็นข้ออ้าง ชีวิตจริงไม่มีใครรอคุณ คนที่สำเร็จไม่ใช่คนที่ทำได้ทุกวัน แต่คือคนที่ไม่เลิกทำในวันที่ไม่อยากทำ แล้วทุกครั้งที่คุณเลือกจะทำ แม้จะเหนื่อย จะเบื่อ หรือหมดแรง นั่นแหละคือวันที่คุณกำลังเขียนนิสัยใหม่ให้ตัวเอง และเมื่อคุณฝึกมากพอ นิสัยนั้นจะกลายเป็นตัวตน และตัวตนใหม่จะพาคุณไปในที่ที่คนเดิมไม่เคยไปถึง ถ้าคุณยังไม่ล้มเลิก คุณยังไม่ยอมแพ้ เราจะพาคุณไปเจาะลึก 4 เทคนิคสร้างนิสัยมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนคุณจากคนธรรมดา ให้กลายเป็นคนที่ไปถึงจุดหมายสูงสุดไปด้วยกัน เทคนิคที่ 1 หัดทำให้จบไม่ใช่แค่เริ่มให้ได้ เคยสังเกตตัวเองไหม ว่าเราเริ่มต้นได้เก่งแค่ไหน ไอเดียดีๆ มีทุกวัน plan สวยๆ เขียนไว้เต็มกระดาษ ตั้งเป้าทุกต้นเดือน ซื้อสมุดใหม่ทุกปี โหลดแอปวางแผนชีวิต ดูคลิป How to สำเร็จเป็นร้อยคลิป แต่ชีวิตจริง ก็ยังวนลูปอยู่ที่เดิม เพราะเราชอบเริ่มต้น แต่ไม่เคยจริงจังกับการทำให้มันจบเลย ทุกคนชอบช่วงแรกของการเริ่มอะไรสักอย่าง มันตื่นเต้น มันมีพลัง มันเหมือนเป็นคนใหม่ แต่หลังจากผ่านไปแค่ไม่กี่วัน ไฟมอดความสนุกหายไป แล้วก็เริ่มมองหาอย่างใหม่เพื่อเริ่มอีกครั้ง ทำแบบนั้นวนไปเหมือนวิ่งอยู่บนลู่วิ่งไฟฟ้า เหนื่อยมาก แต่ไม่ไปไหนยังอยู่ที่เดิม นี่แหละคือกับดักที่คนธรรมดาติดอยู่ทุกวัน พอไม่เห็นผลก็คิดว่าตัวเองล้มเหลว แต่จริงๆ ไม่ใช่คุณล้มเหลว คุณแค่ไม่เคยจบสิ่งที่คุณได้เริ่มมัน เลยไม่เคยได้ผลลัพธ์อะไรจริง ๆ เลยสักที ชีวิตจริงไม่ได้วัดกันที่ใครเริ่มก่อน แต่วัดกันที่ใครปิดจ็อบได้บ่อยกว่า ความสำเร็จไม่ใช่ของคนที่มีพรสวรรค์ แต่มันเป็นของคนที่ทำให้จบแม้จะไม่สมบูรณ์ บางคนบอกว่า ผมรอให้มันพร้อมก่อนเดี๋ยวค่อยลงมือจริงจัง แต่โลกนี้ไม่มีวันไหนที่ทุกอย่างมันจะพร้อม เพราะชีวิตจริงไม่ได้รอให้คุณพร้อม มันรอแค่คนที่ลุยแม้ยังไม่พร้อม และไม่เลิกจนกว่าจะเสร็จ สิ่งที่เริ่มต้องจบ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กแค่ไหน จะล้างจาน เขียนจดบันทึก อ่านหนังสือ หรือออกกำลังกาย หัดฝืนตัวเองให้จบมันให้ได้ เพราะทุกครั้งที่คุณจบอะไรบางอย่าง แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย มันทำให้คุณเหมือนกำลังฝึกสมองให้เคารพตัวเอง คุณกำลังฝังนิสัยของผู้ชนะเข้าไปในระบบประสาทของคุณ คนที่จบเป็น คือคนที่คุมพลังตัวเองได้ ไม่ปล่อยให้แรงบันดาลใจเป็นตัวนำ แต่ใช้วินัยเป็นพวงมาลัยพาไปถึงเป้าหมาย คุณไม่ต้องจบแบบสวยงาม คุณไม่ต้องจบแบบเก่งกาจ คุณแค่ต้องจบให้ได้ ให้สมองมันได้จดจำว่า นี่คือตัวฉันคนที่จบทุกอย่างได้ในสิ่งที่ฉันเริ่มทำ เพราะเมื่อคุณทำแบบนี้ซ้ำๆ มันจะไม่ใช่แค่นิสัย แต่มันจะกลายเป็นตัวตนใหม่ของคุณ แล้ววันหนึ่ง คุณจะเป็นคนที่พูดกับตัวเองได้ว่า ฉันไม่ใช่คนที่เริ่มเก่ง ฉันคือนักจบตัวยง และนั่นคือคนที่โลกให้รางวัล ไม่ใช่คนที่ลุกขึ้นวิ่งวันแรก แต่คือคนที่ยังวิ่งอยู่ในวันที่ไม่มีใครอยู่แล้ว จำคำนี้ไว้ให้แม่น สำเร็จไม่ได้มาจากการเริ่มบ่อย แต่มาจากการจบซ้ำ แค่คุณเปลี่ยนโฟกัสจากเริ่มให้ได้ เป็นจบให้เป็น คุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ต่างออกไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือ แล้วคุณจะเข้าใจว่า ที่ผ่านมาคุณไม่ล้มเหลวหรอก คุณแค่หยุดเร็วไปหน่อย เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่ไปถึงเป้าหมายไม่ใช่คนที่เริ่มเร็ว แต่คือคนที่ไปให้ถึงจุดสูงสุด โดยไม่หันหลังกลับมา อย่าหลงรักแค่การเริ่มต้นมัน แต่จงหลงไหลในชัยชนะจากการจบ เพราะมันไม่สำคัญว่าคุณเริ่มดีแค่ไหน แต่สำคัญแค่ว่าคุณจบได้หรือเปล่า นั่นแหละคือของจริง และวันนี้ คุณยังมีอะไรที่ยังทำค้างไว้ แล้วยังทำมันไม่เสร็จหรือเปล่า เทคนิคที่ 2 ตัดสินใจในช่วงเวลาที่ไม่มีแรง ทุกคนตัดสินใจง่าย ตอนที่มีกำลังใจ ตอนที่รู้สึกมีพลัง ตอนที่เพิ่งฟังคลิปดีๆ หรืออ่านหนังสือสร้างแรงบันดาลใจ ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราทำได้ทุกอย่าง ตื่นตี 5ได้ ออกกำลังกายได้ ทำโปรเจกต์ได้หมด แต่พอหมดวันพลังหายก็กลับไปเป็นคนเดิม เพราะอะไร นั่นเพราะเราตัดสินใจเฉพาะตอนที่รู้สึกดี แต่นิสัยจริง ๆ มันไม่ได้ถูกสร้างตอนที่รู้สึกดี แต่มันถูกสร้างตอนที่ไม่มีแรง ตอนที่เหนื่อย ตอนที่ง่วง ตอนที่ขี้เกียจ ตอนที่ไม่อยากทำอะไรเลย นั่นแหละคือเวลาทองของการตัดสินใจ คุณอยากเปลี่ยนชีวิต มันจะไม่เกิดขึ้นตอนคุณฮึกเหิม แต่มันจะเริ่มตอนที่คุณฝืนตัวเองเพียง 5 นาที ในวันที่คุณไม่อยากทำอะไรเลย แค่ 5 นาทีที่คุณยังไม่ยอมแพ้ สมองของคุณจะจดจำว่า คุณคือคนแบบไหน เพราะทุกการตัดสินใจในเวลาที่ไม่มีแรง มันกำลังบอกสมองว่า คุณไม่ใช่แค่คนที่มีเป้าหมาย แต่คุณคือคนที่ไม่ยอมแพ้แม้ไม่มีแรงจะเดิน และสิ่งนั้นคือสิ่งที่แยกคนที่ล้ม ออกจากคนที่ขึ้นไปอยู่บนยอดเขา ใครๆก็วางแผนตอนมีไฟ แต่นักรบตัวจริง วางแผนตอนเหนื่อย และยังเดินต่อแม้ไม่มีใครเห็น จำไว้ให้ดี การฝืน 5 นาทีในวันที่ไม่ไหว มีค่ามากกว่า 5 ชั่วโมงในวันที่มีกำลังใจ เพราะมันคือการตอกเสาเข็มให้กับนิสัย มันคือการฝังคำว่า ฉันคือคนที่ไม่ถอยลงไปในหัวใจของคุณ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องทำ100%แค่ลงมือ แม้เพียงนิดเดียวในวันที่รู้สึกพัง คุณกำลังสร้างแรงต้านทานใหม่ให้ตัวเอง เหมือนกล้ามเนื้อที่โตขึ้นหลังจากการฝืน นิสัยก็โตขึ้นหลังจากความขี้เกียจ และพอทำแบบนี้ซ้ำๆ คุณจะไม่ใช่คนที่พึ่งแรงบันดาลใจอีกต่อไป แต่คุณจะกลายเป็นเครื่องจักรที่เดินหน้าได้แม้ไฟจะดับ คุณคิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จ เขามีแรงทุกวันเหรอ ไม่ใช่เลย เขาก็ขี้เกียจเหมือนคุณ เขาก็หมดไฟเหมือนกัน แต่สิ่งที่เขามีคือการตัดสินใจที่ถูกต้องในเวลาที่แย่ที่สุด นี่แหละคือสนามจริง ไม่ใช่เวทีสวยๆที่เราซ้อม แต่คือเวทีโหดๆที่ไม่มีแสงไฟ ไม่มีเสียงปรบมือ มีแต่เสียงในหัวที่ถามว่า จะทำต่อไหมหรือจะหยุดตรงนี้ และคุณต้องตอบมัน ซ้ำๆทุกวัน ไม่ต้องชนะทุกวัน แต่ห้ามแพ้ทุกวัน ขอแค่วันละหนึ่งครั้งที่คุณลุกขึ้นมาทำในวันที่ไม่อยากทำ ขอแค่หนึ่งการตัดสินใจที่คุณไม่เลือกสบาย คุณกำลังเปลี่ยนระบบปฏิบัติการของชีวิตของคุณไปทีละนิด บางคนใช้เวลาทั้งชีวิตตามหาแรงบันดาลใจ แต่คนที่ชนะ เขาไม่ได้วิ่งหาแรงบันดาลใจ เขาฝึกใช้ชีวิตต่อให้ไม่มีมัน แล้ววันหนึ่ง คุณจะตื่นมาในวันที่เหนื่อยที่สุด แล้วลงมือทำแบบอัตโนมัติ โดยไม่ต้องคิด ไม่ต้องรู้สึก ไม่ต้องรอให้รู้สึกพร้อม เพราะคุณไม่ได้กลายเป็นคนที่มีแรงวินัย แต่คุณกลายเป็นคนที่ไม่รอพลังจากข้างนอกอีกต่อไป นั่นคือจุดเปลี่ยน นั่นแหละนิสัยมุ่งมั่นของจริง อย่าตัดสินใจเฉพาะตอนที่สบายใจ เพราะชีวิตจริงไม่ได้สบายให้คุณตลอดเวลา ถ้าคุณจะเป็นคนสำเร็จ คุณต้องกล้าตัดสินใจในวันที่หัวโล่ง ใจล้าแล้วลงมือทำทันที จำไว้อีกครั้ง ทุกการฝืนที่เล็กน้อย คือการเขียนโปรแกรมใหม่ให้ตัวเอง และวันหนึ่งคุณจะขอบคุณตัวเอง ที่ไม่ยอมแพ้ในวันที่ไม่มีใครเห็น เพราะสุดท้ายแล้ว แรงบันดาลใจมันมาแค่แป๊บเดียว แต่นิสัยมันอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต วันนี้คุณจะฝืนตัวเอง 5 นาทีได้ไหม ถ้าทำได้ คุณกำลังเปลี่ยนอนาคตของคุณแล้วในตอนนี้ เทคนิคที่ 3 เปลี่ยนวินัยให้เป็นความคลั่งไคล้ คนส่วนใหญ่ไม่แพ้เพราะขี้เกียจ แต่แพ้เพราะฝืนได้แค่แป๊บเดียว แล้วสุดท้ายก็กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม เพราะในใจลึกๆ ยังมองวินัยเป็นเรื่องน่าเบื่อ เป็นภาระเป็นสิ่งที่ต้องอดทน ทั้งที่จริงๆ แล้ววินัยไม่ได้เกิดจากการฝืนเสมอไป แต่มันจะยั่งยืน ก็ต่อเมื่อคุณหลงรักในสิ่งนั้น เราถูกสอนให้มีวินัย ตั้งปลุกตื่นตอนเช้า ออกกำลังกาย กินดี ทำงานหนัก แต่ไม่มีใครสอนให้เรารักมันจริงๆ ไม่มีใครบอกว่า ความหลงใหลคือเชื้อเพลิงของวินัยที่ดีที่สุด เพราะคนที่ทำอะไรได้ยาวนาน ไม่ใช่คนที่อดทนเก่ง แต่คือคนที่คลั่งไคล้ในเส้นทางของตัวเอง ลองนึกดูดีๆ ตอนเด็กๆคุณเล่นเกมได้ทั้งคืน อ่านการ์ตูนทั้งวันโดยไม่ต้องมีใครบังคับ เพราะคุณอิน เพราะคุณชอบ เพราะคุณสนุกกับมัน แล้วทำไมตอนนี้ อะไรที่ควรทำเรากลับต้องฝืน คำตอบง่ายมาก เพราะคุณยังไม่รักมันจริงๆ คุณยังไม่อินกับการพัฒนา คุณยังมองเป้าหมายเป็นภาระไม่ใช่เกม ลองเปลี่ยนมุมมองดู ไม่ใช่แค่ต้องวิ่ง แต่คือได้ท้าทายความกล้าของตัวเอง ไม่ใช่แค่ต้องอ่านหนังสือ แต่คือได้ค้นพบอะไรใหม่ๆทุกวัน ไม่ใช่แค่ต้องทำงาน แต่คือได้เล่นเกมที่ยากขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณจะรู้ว่าวินัยมันก็สนุกได้เหมือนกัน เมื่อคุณหลงรักกระบวนการ ความสำเร็จจะตามมาโดยอัตโนมัติ อย่ารอให้ใจมันพร้อม ให้ลงมือก่อนแล้วความอินจะค่อยๆมา ยิ่งทำยิ่งเข้าใจ ยิ่งเข้าใจยิ่งลึก จนวันหนึ่งคุณจะไม่ต้องฝืนอีกต่อไป คุณจะเสพติดการเติบโต เหมือนคนติดกล้าม เหมือนคนติดสนามวิ่ง เหมือนคนติดชัยชนะเล็กๆ ที่ได้จากการเอาชนะตัวเองทุกวัน และเมื่อถึงจุดนั้น วินัยจะไม่ใช่หน้าที่ แต่มันจะกลายเป็นของโปรด คนบางคนดูเหมือนไม่เหนื่อย เพราะเขาไม่ได้ฝืน เขาแค่หลงรักสิ่งที่ทำมากพอ จนไม่ต้องใช้พลังในการบังคับตัวเองอีกต่อไป คุณจะรู้สึกเลยว่า ทุกการลงมือทำไม่ได้เป็นแค่การฝึกวินัย แต่มันคือการปลุกไฟในตัวเอง ทุกเช้าไม่ใช่แค่ตื่นมา แต่คือตื่นมาแล้วรู้สึกว่าได้กลับไปสู้ในเกมของตัวเอง ไม่ใช่แค่มีเป้าหมาย แต่คือมีสนามให้ล่า มีศัตรูในหัวให้เอาชนะ มีเส้นชัยที่อยากไปถึงมากจนไม่มีเวลาจะขี้เกียจ แล้วคุณจะไม่มองตัวเองแบบเดิม คุณจะไม่ใช่แค่คนที่มีระเบียบ แต่คุณจะกลายเป็นนักรบที่หิวการเติบโตทุกวัน และจุดนั้นคือจุดเปลี่ยนที่แท้จริง จุดที่คุณเลิกเป็นคนธรรมดา แล้วกลายเป็นคนที่หยุดไม่ได้ ไม่มีใครเปลี่ยนชีวิตได้ด้วยการฝืนไปเรื่อยๆ แต่คนที่เปลี่ยนได้คือคนที่หลงรักมันจนไม่ยอมวาง อย่าคิดว่าวินัยคือการอดทน เพราะถ้าคุณต้องทนกับอะไรไปตลอดชีวิต มันไม่มีทางยั่งยืน คุณต้องหาไฟของตัวเองให้เจอ ต้องหาว่าอะไรในสิ่งนั้นที่ทำให้คุณเร้าใจ ต้องหาความหมายที่มากกว่าแค่ทำตามตาราง มากกว่าแค่ทำให้เสร็จ แต่มันต้องเป็นสิ่งที่คุณอยากเก่ง อยากลึก อยากรู้ อยากลุย แค่นั้นวินัยจะกลายเป็นเรื่องสนุก และถ้ามันยังไม่สนุกพอ แปลว่าคุณยังไม่ได้เข้าไปลึกพอ เพราะไม่มีใครหลงรักอะไรจากผิวเผิน ทุกความคลั่งไคล้เกิดจากการอยู่กับมันให้พอ เจ็บกับมันให้พอ ใช้เวลากับมันให้พอ จนวันหนึ่งคุณจะรู้ว่า นี่แหละ ของจริงของคุณ เป้าหมายมันไม่ได้ไกล คุณแค่ต้องเลิกบังคับตัวเอง แล้วเริ่มหลงรักการล่า และเมื่อถึงจุดนั้น คุณจะไม่ต้องมีวินัยอีกต่อไป เพราะคุณจะอยากทำมันทุกวัน โดยไม่ต้องมีใครบอก โดยไม่ต้องพึ่งแรงบันดาลใจ โดยไม่ต้องหนีความเหนื่อย นั่นแหละคือวินัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุด วินัยที่เกิดจากใจไม่ใช่จากแรงกดดัน พร้อมหรือยัง ที่จะเลิกฝืนแล้วเริ่มหลงไหลไปกับมัน เทคนิคที่ 4 อย่าสร้างนิสัยแต่ให้สร้างตัวตนใหม่ คนส่วนใหญ่ อยากเปลี่ยนนิสัย อยากขยันขึ้น อยากมีวินัย อยากเลิกผัดวันประกันพรุ่ง แต่พอผ่านไปไม่กี่วัน ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม เพราะพวกเขาพยายามเปลี่ยนนิสัย โดยที่ยังไม่เปลี่ยนตัวตน ฟังให้ดีนะ ถ้าคุณยังเชื่อว่าตัวเองเป็นคนขี้เกียจ ต่อให้ฝืนลุกขึ้นทำงานวันละ10 ชั่วโมง สุดท้ายคุณก็จะกลับไปนั่งเฉาเหมือนเดิม เพราะนิสัยมันแค่ปลายยอดของภูเขาน้ำแข็ง แต่ตัวตนคือรากที่ลากพฤติกรรมทุกอย่างไว้เบื้องลึก คนที่อยากเปลี่ยนพฤติกรรมมักแพ้ แต่คนที่เปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับตัวเอง จะเปลี่ยนพฤติกรรมโดยไม่ต้องฝืน คุณจะไม่มีวันลุกขึ้นมาออกกำลังกายทุกเช้า ถ้าในใจยังคิดว่าเรามันไม่ใช่สายสุขภาพ คุณจะไม่มีวันลุยงานให้สุด ถ้าในใจลึกๆยังเชื่อว่าเราเป็นคนไม่มีโฟกัส เพราะไม่ว่าคุณจะทำอะไร สมองของคุณมันจะพยายามทำให้ตรงกับภาพที่คุณเชื่อว่าคุณเป็น ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิต คุณต้องเลิกตั้งเป้าว่าจะเป็นคนมีวินัย แล้วเริ่มพูดกับตัวเองว่า ฉันคือนักลุย ฉันคือนักรบ ฉันคือคนที่ไม่ถอย ซ้ำๆทุกวัน พูดทุกครั้งที่ลงมือทำ ไม่ต้องให้ใครเข้าใจ แต่ให้สมองของคุณได้ยิน ให้หัวใจคุณจำ มันอาจฟังดูเหมือนการหลอกตัวเอง แต่นี่แหละคือวิธีที่สมองมนุษย์ถูกออกแบบมา เมื่อคุณเชื่ออะไรลึกพอ สมองจะเริ่มมองหาหลักฐาน มันจะเริ่มหาพฤติกรรมที่สอดคล้องกับตัวตนใหม่ที่คุณปลูกไว้ อย่าเริ่มจากพฤติกรรม เริ่มจากการยืนยันตัวตน วันนี้คุณทำอะไรดีๆ ได้ อย่าแค่ภูมิใจ ให้พูดกับตัวเองว่า นี่แหละตัวฉัน ทุกครั้งที่ลุกขึ้นแม้ไม่มีแรง ทุกครั้งที่ไม่ยอมแพ้ ทุกครั้งที่เลือกเดินหน้าแทนที่จะถอย ให้ย้ำกับตัวเองว่า นี่คือตัวฉัน ซ้ำไปเรื่อยๆ มันจะค่อยๆ เปลี่ยนความเชื่อข้างใน และเมื่อโลกภายในเปลี่ยน โลกภายนอกก็ไม่มีทางเหมือนเดิม ชีวิตคุณจะไม่มีวันเปลี่ยน ถ้าคุณยังเชื่อว่าคุณคือคนเดิม ฟังให้ชัดอีกครั้ง คุณไม่ต้องพยายามเป็นคนใหม่ คุณต้องเชื่อตัวเองว่าเป็นคนใหม่ไปแล้ว ไม่ใช่การฝืน ไม่ใช่การเสแสร้ง แต่คือการเลือกว่า ตั้งแต่วินาทีนี้ คุณไม่ใช่คนที่เคยล้มเหลว แต่คุณคือคนที่ลุกขึ้นได้ทุกครั้งที่ล้ม นั่นต่างหากคือคนที่แข็งแกร่ง ไม่ใช่คนที่ไม่เคยพลาด แต่คือคนที่ไม่ปล่อยให้ความพลาดกลายเป็นนิยามตัวเอง คนที่เปลี่ยนตัวตนได้ จะไม่ต้องนั่งนับว่าทำได้กี่วันแล้ว เพราะสำหรับเขา ทุกวันคือวิถีชีวิตไม่ใช่แค่ความพยายาม มันไม่ใช่เรื่องของการฝืนให้ทำ แต่มันกลายเป็นธรรมชาติของเขาไปแล้ว ตัวอย่างมันมีอยู่รอบตัว นักกีฬาแชมป์โลกไม่ฝึกซ้อมเพราะต้องทำ เขาทำเพราะเขาคือแชมป์ นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ไม่ลุยงานเพราะอยากได้เงิน เขาทำเพราะเขาคือคนสร้าง นักเขียนที่มีวินัยไม่เขียนทุกวัน เพราะมีกำลังใจ แต่เพราะเขาคือนักเขียน มันคือเรื่องของการเป็น ไม่ใช่แค่การทำ คนธรรมดาจะทำเมื่อรู้สึกอยาก แต่คนที่เปลี่ยนตัวตนแล้ว เขาจะทำเพราะมันคือสิ่งที่เขาเป็น ไม่ต้องให้ใครมาคอยกระตุ้น ไม่ต้องโพสต์ให้ใครเห็น เพราะเขาเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเป็น และเขาเดินตามสิ่งนั้นทุกวัน ชีวิตมันเปลี่ยนทันที เมื่อคุณเลิกฝึกนิสัยแล้วเริ่มสร้างตัวตน ไม่ต้องทำให้ครบ 21 วัน ไม่ต้องรอให้ครบ 90 วัน แค่ตั้งแต่วันนี้ คุณเลือกจะเป็นใคร คุณนิยามตัวเองแบบไหน แล้วคุณทำซ้ำกับมันอย่างเงียบๆ โลกจะตอบสนองต่อสิ่งที่คุณเป็น ไม่ใช่สิ่งที่คุณพยายามทำ คุณอยากเปลี่ยนชีวิตจริงๆไหม เลิกพูดว่าฉันจะพยายามให้มากขึ้น แล้วเริ่มพูดว่า นี่คือตัวฉันคนที่ไม่ถอย ซ้ำมันไปทุกๆวัน จนเสียงของความสงสัยในหัวเงียบลง แล้วปล่อยให้ความเชื่อใหม่พาคุณไปไกลกว่าที่เคยฝันไว้ ถ้าคุณพร้อมจะเปลี่ยน เริ่มจากการเป็น แล้วทุกอย่างที่เหลือจะเปลี่ยนตามมันไปเอง สุดท้ายแล้วเราอย่ารอให้ไฟในตัวของคุณหมดก่อนที่จะลุก อย่ารอให้ไฟในตัวของคุณมอดสนิทก่อนจะเริ่มทำอะไร เพราะเมื่อไฟมันดับสนิท บางครั้งคุณจะไม่มีแม้แต่แรงจะจุดมันขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ทุกคนมีไฟ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะรักษามันไว้ได้ บางคน รอจนหมดแรง รอจนหมดศรัทธา รอจนไม่เหลือแม้แต่ความเชื่อในตัวเอง ถึงจะคิดว่าได้เวลาเริ่มต้นใหม่ แต่รู้ไหมตอนนั้นมันอาจจะสายไปแล้ว ไม่ใช่สายเกินไปสำหรับชีวิต แต่สายเกินไปสำหรับโอกาสที่คุณปล่อยให้มันผ่านไปโดยไม่ได้คว้า เพราะมัวแต่รอให้ไฟมันกลับมาก่อน แต่ความจริงคือ ไฟมันไม่กลับมา คุณต่างหากที่ต้องเป็นคนจุดมันขึ้นมาเอง ชีวิตจริงไม่ได้มีเสียงปรบมือทุกวัน ไม่ได้มีแรงบันดาลใจวิ่งเข้ามาหาคุณทุกเช้า คุณต้องเดินเข้าไปหาไฟเอง ต้องสร้างมันขึ้นมาจากศูนย์ จากมือเปล่า จากหัวใจที่ยังเต้นแม้จะเหนื่อยจนแทบหมดแรง จำไว้ให้ขึ้นใจ อย่ารอให้รู้สึกก่อนแล้วค่อยลุก ลุกก่อนแล้วความรู้สึกจะตามมาเอง คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่มีไฟตลอดเวลา แต่คือคนที่ลุกขึ้นมาทำแม้ไม่มีไฟเหลืออยู่เลย เขาไม่ได้รอแรงบันดาลใจ เขาสร้างมันจากเหงื่อน้ำตาและความดื้อด้าน เขาไม่ถามว่ารู้สึกยังไง แต่เขาถามแค่ว่าทำต่อได้ไหม แล้วเขาก็ทำต่อ นี่คือโลกจริง ไม่ใช่หนัง ไม่ใช่คำคมในไอจีแต่คือชีวิตที่ต้องลุกขึ้นแม้จะไม่มีใครเห็น ต้องเดินต่อแม้ไม่มีใครเชียร์ ต้องเชื่อแม้จะยังไม่เห็นปลายทาง คุณอาจไม่รู้ว่าคุณจะไปได้ไกลแค่ไหน แต่คุณต้องเริ่มเดิน และที่สำคัญที่สุดต้องไม่หยุดเดิน เพราะเมื่อคุณหยุดมันยากมากที่จะเริ่มใหม่อีกครั้ง ไฟมันจะเย็นลงทุกวัน จนสุดท้ายคุณจะกลายเป็นคนที่เคยมีฝัน แต่ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย อย่าปล่อยให้คุณกลายเป็นแบบนั้น อย่าปล่อยให้ฝันกลายเป็นแค่คำพูด แล้วชีวิตจริงกลายเป็นแค่การเอาตัวรอดไปวันๆ วันนี้คุณยังลุกไหวอยู่ไหม ถ้ายังไหวแม้เพียงนิดเดียวก็ควรลุกเลย ลุกขึ้นมาแล้วลงมือทำ ไม่ต้องทำให้ดี แค่ทำก็พอ เพราะตอนนี้มีคนอีกเป็นล้านที่นั่งรอแรงบันดาลใจ ในขณะที่อีกไม่กี่คนกำลังลงมือและวิ่งแซงคุณไปแบบเงียบๆ อย่ารอถึงวันที่ต้องนั่งเสียใจว่า รู้งี้น่าจะเริ่มตั้งแต่ตอนยังมีแรง คำว่ารู้งี้คือคำที่เจ็บที่สุดในชีวิตคนเรา โดยเฉพาะเมื่อมันย้อนกลับมาในตอนที่คุณทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว อย่าปล่อยให้ตัวเองต้องพูดคำนั้น เริ่มเลยตอนนี้ เริ่มในวันที่ยังไม่พร้อม เริ่มในวันที่ยังไม่เก่ง เพราะนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของคนที่ไม่แพ้ คุณไม่ต้องเริ่มอย่างสมบูรณ์แบบ แต่คุณต้องไม่เลิกจนกว่าจะไปถึง ไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายใหญ่แค่ไหน สิ่งสำคัญไม่ใช่เริ่มจากตรงไหน แต่คือคุณจะหยุดไหม ถ้าคำตอบคือไม่ แปลว่าคุณเดินมาถูกทางแล้ว จำไว้ไม่มีใครเกิดมาเก่ง มีแต่คนที่ไม่ยอมแพ้มากพอ จนวันหนึ่งกลายเป็นตำนานโดยไม่รู้ตัว และถ้าคุณฟังมาจนถึงตรงนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันแปลว่าข้างในคุณยังมีไฟ อาจจะริบหรี่ อาจจะเล็ก แต่มันยังมีอยู่ แล้วผมอยากให้คุณจุดมันขึ้นมาใหม่ วันนี้ ตอนนี้ ไม่ต้องรอพรุ่งนี้ แล้วถ้าเนื้อหานี้มันกระทบใจคุณจริงๆ ผมมีคำขอเล็กๆ กดไลค์ให้คลิปนี้ เพื่อเป็นสัญญากับตัวเองว่า คุณจะไม่ปล่อยให้ไฟในตัวคุณดับลงอีกแล้ว กดติดตามช่องนี้ไว้ เพราะนี่ไม่ใช่ช่องที่ให้แค่แรงบันดาลใจ แต่นี่คือที่ที่เราสร้างนักสู้ สร้างคนธรรมดาให้กลายเป็นคนที่ไปไกลกว่าเดิม แล้วถ้าในใจคุณมีชื่อคนคนหนึ่ง ที่กำลังจะยอมแพ้ ที่กำลังหมดไฟ ที่กำลังบอกว่าไม่ไหวแล้ว แชร์คลิปนี้ให้เขาเลย เพราะบางทีคำไม่กี่คำอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตใครบางคนได้จริงๆ คุณมีไฟ แค่ต้องลุกก่อนที่มันจะดับ อย่าลืมสิ่งที่ผมพูดไป อย่ารอให้ไฟในตัวคุณหมดก่อนจะลุก ลุกขึ้นมาซะก่อนที่มันจะสายเกินไป